สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่อยู่บนฟ้านะครับ อยู่บนฟ้าของไทยแอร์เอเชียนะครับ ก็มีนี่ขายด้วยนะครับ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น Yamanashi Mochi นะครับ ก็เป็น เรียกอะไรดีครับ ขนมวุ้นน้ำญี่ปุ่นดีไหมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมว่า คงไม่มีใครบัญญัติศัพท์นะฮะอันนี้จะดังมากเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ว่าก็ยังดังอยู่นะ ก็ยังดังอยู่ นะครับ ก็ ทีนี้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นละผมไปเจอว่าเขามีขายอยู่บน เครื่องบินนะครับ แล้วก็โชคดีมากเนี่ยครับแอร์โฮสเตสบอกว่าเนี่ยกล่องสุดท้ายละนะครับ แล้วก็ผมนั่งแถวที่2ก็เลย สบายหน่อยครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นหยดเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะฮะ ลักษณะมันเหมือนหยดน้ำเด้งๆนะครับ แล้วก็อยู่ในซอสดำๆให้ผมเดาก็จะเป็นพวก หวานๆคาราเมลเคี่ยวมาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะพวก น้ำตาลอ้อยเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวนะฮะ นี่ครับก็มีเมนูอธิบายทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะฮะภาษาญี่ปุ่น นะครับ มาเปิดดูกันครับแพ็คมาอย่างดีมากครับราคา90 บาทกล่องละ90 บาทนะฮะก็ เลือกลองที่จะทานดู นี่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับอยู่ใน ถ้วยพลาสติกนะครับแล้วไอเนี่ยครับตัววุ้นเนี่ยก็จะเด้งๆดึงๆอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็เขาคงห่อมาอย่างดีไม่งั้นเนี่ยมันจะ กลายสภาพนะครับ แล้วก็ นี่ครับก็มีช้อนให้ นะครับแล้วก็ไอ้นี่ เป็นคล้ายๆถ้วยกระดาษสวยๆนะฮะเป็นรูปเรือ แล้วก็มีแค่ผงคล้ายๆถั่วมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาลองปรุงดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับเด้งๆดึงๆหน้าตาน่ารักน่าชังมากนะฮะ แพ็กเกจนี้สุดงามเลยครับนะฮะรวมทั้งช้อนด้วยครับผม ก็ สุดยอดครับผมคิดว่านี่เป็นขนมที่น่าสนใจมากครับบนเครื่อง นี่ครับเอามาใส่ละ ในเรือตามสูตรนะครับระวังรั่วนะครับอะไรเนี่ยแล้วก็ ระวังหยดนะฮะ ทีนี้ มีโรยไอ้ผงที่เหมือนกับถั่วนะครับ เนี่ย นี่ครับมันใสๆสวยมากเลยนะครับมองเห็นในพื้นข้างล่างของ ถ้วยที่รูปเรือเนี่ยนี่ฮะ หน้าตาน่ารักมากครับผมชอบจริงๆมีหน้าขนมอะไรอย่างเงี้ยมันถึงดังนะครับดังกันไปทั่วโลกเนี่ย เพราะว่าหน้าตามันสุดยอดอย่างนี้นี่เองนะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ก็ ลอง นี่ครับมันเหมือนกับมันไม่เชิงเป็นวุ้นแล้วก็ไม่เหมือนกับเป็นเยลลี่มันเป็น ผสมกันนะครับก็แปลกดีครับนะฮะ แต่ว่าปัญหาคือเวลาตัดเนี่ยมันยากหน่อยนะครับแต่ช้อนที่ให้ที่มาเนี่ย ตัดกันไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ต้องใช้กำลังพอสมควรครับกว่าจะตัดได้ ครับแล้วก็เวลาทานเนี่ยตัววุ้นมันก็ต้องให้ คลุกเคล้ากับ ซอสถั่วแล้วก็ซอสแล้วก็ไอ้ที่ลักษณะเหมือนเป็นถั่วบดนะครับ รสชาติก็ มันแปลกลิ้นดีนะครับแปลกลิ้นดีนี่ซอสมันจะเป็นเหมือนกับซอสน้ำตาลนะครับ ซอสน้ำตาลหนึบๆอยู่ผมเคยเห็นคล้ายๆซอสอย่างนี้ บางทีเมืองไทยเขาไปใส่ แต่งรสเฉาก๊วยให้หอมมากขึ้นนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นใช้พวกน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวอะไรพวกนี้มาแต่งรสเนี่ย ก็ให้รสชาติที่เจ๋งขึ้นเยอะนะครับ หนึบๆนะครับ ครับมันจะดึงเป็นสายขึ้นมาอย่างนี้ครับมันเหมือนกับมีผิวๆก็จะเคลือบตึงๆหน่อยนะฮะ
ไอ้ขนมแบบนี้นะครับฮือฮากันในประเทศญี่ปุ่น เมื่อ 2 ปีก่อนนะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็มีขายที่เมืองไทยแล้ว ก็อร่อยดีครับ แต่ ผมรู้สึกว่าถ้าใส่น้ำแข็งนี่จะอร่อยกว่านี้นะฮะ หรือไม่ก็ฉีกแนวใส่กะทิไปเลยนะฮะ ก็เก็บมาฝากครับ อันนี้ราคา 90 บาทในไฟล์การบินไทยนะครับ สามารถซื้อหากันได้นะฮะ แต่ว่าของจะมีจำนวนจำกัด เขาก็ใส่แพ็กเกจใส่อะไรอย่างนี้มาครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ